นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอู่ฮั่นและมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหัวจง พัฒนาโฟมที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ และย่อยสลายได้ทางชีวภาพ ซึ่งสามารถดูดซับไมโครพลาสติกในแหล่งน้ำได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ โฟมทำจากไคตินในกระดูกปลาหมึกและเซลลูโลสฝ้าย มีโครงสร้างเป็นรูพรุน ซึ่งสามารถดูดซับไมโครพลาสติกได้ โดยนักวิจัยทดลองประสิทธิภาพโฟมในแหล่งน้ำต่างๆ ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ
在灌溉水、湖水、海水、死水
นักวิจัยกล่าวว่าจากการทดสอบในแหล่งน้ำสี่แห่ง
等四种实际水体里面的测试，
คือแหล่งน้ำชลประทานทะเลสาบทะเลและบ่อน้ำ
发现我们的材料可以有很好的腐蚀性。它在第一次使用的时候，
พบว่าในการใช้งานครั้งแรก โฟมสามารถดูดซับไมโครพลาสติกได้มากถึง เก้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และเมื่อนำกลับมาใช้ใหม่ ห้า ครั้ง ก็ยังสามารถดูดซับไมโครพลาสติกได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ การพัฒนาโฟมจากไคตินกระดูกปลาหมึก ยังเป็นการนำกระดูกปลาหมึกที่เป็นของเสียกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกด้วย
具有更高的反应活性，更容易被制备成海绵，
ทีมนักวิจัยยื่นขอจดสิทธิบัตรสำหรับเทคโนโลยีนี้แล้ว
可以吸附更多微。
我们现在的这个应用的场景的破里面，
หนึ่งในนักวิจัยกล่าวว่างานวิจัยนี้จะช่วยต่อยอดในการสร้างนวัตกรรมบำบัดน้ำในทะเลสาบขนาดเล็ก
包括水厂里面，甚至我们的这个自来水管道里面，以及我们家用的净水器。
โรงงานผลิตน้ำ ท่อประปา และเครื่องกรองน้ำในครัวเรือนได้